หอยดองหอยดองโอ้โห หอยดองแม่กลองมาเองเลย พร้อมกับปลาทูนึ่งด้านหลังนู้น ปลาทูนึ่งหน้างอคอหักนี่มาเลยนะครับ ปลาทูมันปลาทูซาเตียนี่ โอ้เอามาจากแม่กลองเลยเหรอ
ค่ะเอาปลาสดมานึ่งที่นี่
ขึ้นเครื่องเลยเหรอขึ้นเครื่องมา
ขึ้นเครื่องจ้ะ
ขึ้นเครื่องจริงอ่ะ
<laughs> พูดเล่น
อ๋อเดี๋ยวนี้
มานี่ค่ะมานึ่งที่นี่นะคะ
อ๋อเป็นปลาทูมานึ่งที่นี่ นี่ อันนี้คือหอยดอง อ๋อขายเป็นขวดก็มีนะเล็กใหญ่ เล็ก50อันนี้ขวดใหญ่เลยเล็กเนี่ย
ครึ่งกิโลค่ะ
อ๋อท่านนี้ก็80เหรอ
80 บาท
อ๋ออันนี้คือ80ถ้าอย่างนี้คือ50ใครที่ชอบกินยำหอยดองนะ ร้านนี้เด็ดสุดนี่แบบนี้เลยนี่ยำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ พร้อมทานเลย ก็จะมีขิงมีพริกซอย
ตะไคร้หอม
มีตะไคร้หัวหอมผักชีให้
ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
นี่ของแท้นะของแท้นะหากินยาก มาจากแม่กลองโดยตรงเลย
รองานเกษตร
นี่
งามอยู่นี่
อันนี้เขาเรียกปลาทูซาเตียเหรอ
เอาโลด
อ๋อฝั่งโน้นอ๋อซาเตียคือเดี๋ยวไปดูกันอันนี้ปลาทูมัน
นึ่งจ้า
ปลาทูนึ่ง เนี่ยดูดิข้างหลังเขากำลังทำกันอยู่ นึ่งแบบ ใส่เข่งเลยนะ ตามไปดูฝั่งนี้ดีกว่านี่เนี่ยผม เห็นปลาทูนี่ดู นี่หน้างอคอหักของแท้นี่แบบนี้เลย
เลือกเลยจ้าไหนดีจ้า
อร่อยเลยใช่ไหม
ปลาทูแท้นะไม่ใช่ปลาทู
เนื้อมันนะคะ
<laughs> มันมีด้วยเหรอปลาทูปลอม
หน้างอคอ
มันมีแต่ปลาทูแท้นี่แหละนะ
เอาไหน
เลือกเลยจ้าชี้เลย
ของแท้เลยนี่
ชี้เลยเอา
อันนี้เขาเรียกซาเตียใช่ไหมปลาทูซาเตีย ก็คือ
สองตัวค่ะ
ปลาทูซาเตียก็คือปลาทูต้มเค็มเหรอ แล้วก็ใส่ขิงข้างในใช่ไหมปลาทูซาเตีย มันจะออกรสชาติหวานนิดนึง
จ้า
ตัวละ40 บาท แล้วก็จะให้น้ำไปด้วย กินกับข้าวต้มนะอร่อยเขาบอก ปลาทูซาเตีย
กี่ตัวดีคะ
นี่ ของแท้แม่กลองมาเองเจ๊ปลาปลาทูนึ่งแม่กลอง
ได้ค่ะ120 บาทค่ะ อะไรค่ะ
ทางอีสานก็ได้กินนะอยู่ขอนแก่นนะฮะก็ได้กินปลาทูแม่กลองนะ นี่ครับมาในงานเกษตร งานอาหารอีสาน ภาคอีสานนะ มหาลัยขอนแก่นนะครับ อ๋อขายดีพอดีครับร้านนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มาเที่ยวงานด้วยนะครับทุกคน สุดยอดเลยครับ